สวัสดีครับตอนนี้นะครับคุณอยู่กับช่อง Moto sakiii นะครับผมแล้วก็อยู่กับอ่าพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบาสครับ
พี่บาสนะครับผมวันนี้ เอานินจาสามร้อยมา
ครับผม
ก็อยากจะสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกนินจาสามร้อยครับผม
อ๋อในคลาสสามร้อยนะครับนินจาสามร้อยเป็นรถที่ขับง่ายขับสะดวกใช้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
อ่าส่วนใหญ่นี่ขับไปทำอะไรบ้างครับพี่ทำงานหรือว่าไปเรียนหรือยังไงครับ
ได้หมดเลยครับแล้วแต่คนจะใช้
อ่า
ก็ออกทริปก็ได้ทำงานก็ได้ทำงานก็สะดวกครับ
แล้วทางค่ายอื่นอย่างเงี้ยหรือว่าเราสนใจรุ่นอื่นไหมหรือว่าสามร้อยเนี่ยเราเล็งมาที่นินจาเลย
นินจาเลยครับ
<laughs>
ทีแรกก็เออมอง อาร์ สาม ไว้อะครับแต่ว่า
อ๋อ
นินจา เข้าตาเราตอนนั้นเขาเตะตาเรากว่า
อ๋อ ก็นินจาตอนนี้พี่ทำอะไรไปบ้างนะครับก็ ช่วยบอกหน่อยครับผม
อ่า
ไล่มาเลย
จะมีตัวเนี้ยครับ
เป็น
ก้าน
ก้านเบรก
ใช่ครับ
นะครับผมก้านเบรกแต่งสั่งมาแต่ว่าเป็นของคาวาที่เขาทำเป็นของแต่ง
ใช่ครับ ใช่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 ครับ
มันจะมีตัวปรับท้ายเท่าที่ผมจำได้นะอ่ามันจะมีตัวปรับปรับปรับท้ายได้
อ่า ใช่ครับ
ให้มันก้านมันยาวออกมาใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
อ๋อโหยเฮ้ยสำหรับคนเกือบมือยาวอะไรอย่างนี้คือทั้งก้านเบรกทั้งก้านคลัตช์เลยไหมครับ สองฝั่ง
ใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วก็เป็น ต่อไปเลยครับ
แฮนด์แต่งของลาซิ่งครับ
ก็คือเป็นแฮนด์จับโช้ค
ใช่ครับแบบ อาร์ ซี บี ปั๊ม อาร์ ซี บี
ปั๊มบนอ่า
ใช่
ก็คือแฮนด์จับโช้คตอนเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับจากแฮนด์เดิมแล้วเปลี่ยนมาเป็นแฮนด์จับโช้ค
ดีครับการเลี้ยวดีขึ้น
<laughs>
ดีเลย
ก็คือทรงมันจะเปลี่ยนเป็นทรงหมอบมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือตอนแรกมันหมอบอยู่แล้วไหมครับหรือว่ามันไม่ค่อยหมอบ
มันไม่ค่อยหมอบครับเรา แล้วแต่เราจะปรับระดับอะครับเราปรับได้
อ๋อคือแฮนด์เดิมนินจามันไม่หมอบนี่พอปรับเปลี่ยนมาแฮนด์นี้ก็หมอบมากขึ้น
ได้ใช่ครับ
แล้วทรงการขับก็จะดีขึ้น
ดี
ผมเฮ้ยแอบเห็น ตอนผมเจอพี่เขาผมยังไม่เห็นนะ นี่ครับลิ้นหน้าอ่ะลิ้นหน้าเลยพี่
ใช่ วิ่งหน้าครับ
มายังไงครับ
สั่งลาซาด้า
ลาซาด้า
พันสอง
เฮ้ยพันสองแต่ งานดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือเอาให้เข้ากับสีรถเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ดำอ่ะ มีสติ๊กเกอร์นะครับไบเกอร์ลาดกระบังนะครับผม
อ่า
กระจกเดิม
กระจกเดิมครับ
กระจกเดิม
ชิวแต่ง
แต่งแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ
แซด เอ็กซ์
ZX สาม อาร์ อันนี้เป็นรถปีอะไรครับผมลืมถามเลย
ปีสิบเจ็ดครับ
รถปีสิบเจ็ด
ใช่ครับ ตัว Limited Edition
อาการลอยตัวถังนะครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
เราจะได้เหมือนกันครับร้อยเดียว
ร้อยเดียวเฮ้ยร้อยเดียวอยู่นะฮะเอ้ยการดีนะมันเป็นเล่นไป
ใช่ครับ
ก็จุดหน้าเราหมดแล้วอ๋อมีนี่ นายครับการล้มที่มา
อันนี้ ซื้อมามันติดกับเจ้าของอยู่แล้วครับว่าเจ้าของมาติดมาให้
อ๋อมาจากเจ้าของเดิม
ใช่ครับ
เสร็จปั๊บไล่มาชุดหลังครับ ท่อครับตัวนี้ Akrapovic
ใช่ครับ
กระป๋อง
ใช่ครับ
โอ้โหเสียงนี่แบบ อยากจะให้ฟังจริงๆอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันเราไปกันต่อฮะท่อนี้เขาเปลี่ยนมาหรือว่าเราเปลี่ยนเองครับ
อ่าเขามาอยู่แล้วครับ
มาอยู่แล้วอ่าสายสั้นครับ ครับผม อ่า สีน้ำเงิน ที่เหลือก็ เดิมๆหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดิมๆหมดเลย
แต่สภาพดีมากเลยนะครับ ZX-สามR คันนี้นะครับผม อ่ะ สุดท้ายดีกว่าก็ช่วงนี้ครับมันมีเกี่ยวกับเรื่อง การขับขี่บิ๊กไบค์ครับอยากจะให้แนะนำคนที่ขับขี่ให้ขับขี่กันปลอดภัยหน่อยครับพี่
ก็ อยากแนะนำให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ก็ไม่ต้องขับเร็วมากครับช่วงนี้อันตรายด้วย
อ่ะต่อไปเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่ในปั๊มนะครับเราอาจจะเร่งดังไม่ได้เดินเบากันดีกว่ามา
ได้ครับ
จัดเลยครับพี่
<chuckles> เอาเลยครับ
จัดเลยครับ อ่ะ โอเค เปิดสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ สักนิดนึง มาครับสักหน่อยให้พี่เขาเบิ้ลสักหน่อยหนึ่ง โอ้โห อือหือโอเคครับ โอเคโอ้โหใช้ได้ใช้ได้นะเสียงท่อเหมือนเหมือนจะไม่ลั่นแต่ลั่นอยู่นะครับผมใครอยู่ลาดกระบังก็ชวนกันไปขับรถเล่นได้
ตอนนี้ ใช่ครับแถวสุวรรณภูมิเลย
ผมก็ ผมก็อยู่ลาดกระบังเนี่ยผมได้เพื่อนคันหนึ่งแล้ว
อ่ะโอเคครับ
คนที่อยู่ลาดกระบังนะครับดูคลิปนี้อยู่ก็ทักเฟซไปได้นะผมขึ้นเฟซ ในคลิปให้โอเค สำหรับวันนี้นะครับเราก็ ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ